คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างสองตัวสูตรที่สอง โดยสูตรนี้ที่เราเริ่มดูเริ่มเดินกันตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม สถิติจาก สามสิบสาม งวดเป็น สามสิบสี่ งวดครับ เป็น สามสิบสี่ งวดนะครับ สามสิบสี่ งวดนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลยอันดับแรกนะครับ อืม เพราะว่าเวลาลงสูตรใหม่และสูตรเก่าๆอะไรเงี้ยที่เข้าต่อเนื่องที่เดินดี คุณจะได้รู้เป็นคนแรกเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูในวิธีการคำนวณก่อน ก่อนที่เชื่อผมนะครับ มาดูวิธีการคำนวณไปด้วยกันนะครับ
ครับเรามาดูนะครับ เพื่อตัดเลข สิบหก กรกฎาคม หกสาม ครับ ที่ออก แปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่าง ห้าสาม นะครับ เราใช้ในส่วนของหลัก หลักสิบล่างนะครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์นี่ดับหกและศูนย์ครับ หกและศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา หนึ่ง สิงหาคม หกสาม คำนวณในส่วนของดับหน่วยล่างได้เลขศูนย์กับเลขสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา สิบหก สิงหาคม หกสาม คำนวณเลขดับได้เลขเก้าเลขสาม เลขเก้ากับเลขสามนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่ง กันยายน หกสาม คำนวณในส่วนของเลขดับได้เลขศูนย์กับเลขสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา หนึ่ง สิบหก กันยายน หกสาม คำนวณในส่วนของหลักดับหน่วยล่างได้เลขหกกับเลขศูนย์ เลขหกกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่ง ตุลาคม หกสาม คำนวณดับในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลขหกเลขศูนย์ เลขหกกับเลขศูนย์นะครับเรามาดูนะครับหกกับศูนย์นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสี่กับเลขแปด เลขสี่กับเลขแปดนะครับเรามาดูนะสี่กับแปด สี่กับแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสาม หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลข ห้ากับเลขเก้าเลขห้ากับเลขเก้านะครับเรามาดู เลขห้ากับเลขเก้านั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสาม คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขห้ากับเลขเก้า เลขห้ากับเลขเก้านะเรามาดูครับห้ากับเก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขเก้าเลขสาม เลขเก้ากับเลขสามครับเรามาดูนะ เก้ากับสามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลข แปดกับเลขสองเลขแปดกับเลขสองนะเรามาดูครับแปดกับสอง แปดกับสอง สักครู่ครับ แปดกับสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองและเลขหกนะ สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข สองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกครับลำดูเลขสองกับเลขหก สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหก หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขศูนย์กับเลขสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่ครับลำดูนะเลขศูนย์กับเลขสี่ เลขศูนย์กับเลขสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสี่กับเลขแปดเลขสี่และเลขแปดครับลำดูนะสี่กับแปด สี่กับแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข แปดกับเลขสองเลขแปดและเลขสองนะเรามาดูครับ แปดกับสองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองและเลขหกครับเรามาดู สองกับหก สองกับหกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขหนึ่งกับเลขห้าเลขหนึ่งกับเลขห้าครับเรามาดู หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขหกกับเลขศูนย์ เลขหกกับเลขศูนย์ครับเรามาดูนะ หกกับศูนย์ หกกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข สองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกนะครับลองดูนะครับ สองกับหกนั้น ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกครับลองดูนะสองกับหก สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขห้ากับเลขเก้า เลขห้ากับเลขเก้านั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขหกเลขสองกับเลขหกนะครับเรามาดูนะสองกับหก สองกับหกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณดับหน่วยล่างได้เลขสามกับเลขเจ็ด เลขสามและเลขเจ็ดนะครับเรามาดูนะสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนะครับเรามาดูนะสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งอ่าศูนย์อ่าเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับแปดและสอง แปดกับสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ดับเจ็ดและหนึ่งครับ เจ็ดและหนึ่งนะเรามาดูครับเจ็ดและหนึ่ง เจ็ดและหนึ่งนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับสองบวกหนึ่งเป็นสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดได้ดับสามและเจ็ดครับสามและเจ็ดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับแปดและสองครับ แปดและสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ได้ดับศูนย์และสี่ครับ ศูนย์และสี่นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ แปด หลักสิบล่างครับบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้สามได้ดับเก้าและสาม เก้าและสามนั้นเรามาดูครับเก้าและสาม หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด เลขเก้าเลขสามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ นะครับสามแปดหก สามเจ็ดสอง สามตัวล่างสามแปด เราใช้ในส่วนของหลักสิบล่าง คือเลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด ได้ดับ สี่และแปด
สี่และแปดนะเราก็มาดู สี่และแปดตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดู สี่และแปดเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า เก้าห้า นะครับ สี่และแปดนั้นไม่พบในหลัก หน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า เราก็มาดู เราใช้ในส่วนของหลักสิบล่างครับคือเลขเก้า หลักสิบล่างคือเลขเก้า เก้า บวกหนึ่งคงที่เป็น สิบใช่ไหมสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสี่คงที่ศูนย์บวกสี่ได้ สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ได้ดับศูนย์และสี่ถูกต้องไหมเลขศูนย์และเลขสี่นะเราก็นำมาตรวจสอบ นะครับ ต้องใจเย็นนะครับในเวลาคำนวณเลขนะบางทีก็คุณสุ่มตรวจสอบได้เพราะว่า เราคำนวณจริงอยู่แล้วในทุกสูตรของการคำนวณศูนย์และสี่ ศูนย์และสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองเก้าห้าเจ็ด เราใช้ในส่วนของหลักสิบล่างคือเลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็น ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกเดี๋ยวแป๊บนะครับ ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หก บวกสี่ หก เจ็ด แปด เก้า เป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ดับหกและศูนย์ครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับคำนวณได้ เลขดับนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขหกกับเลขศูนย์เลขหกกับเลขศูนย์นะหกกับศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมา ในงวดถัดมาหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองเก้าแปดสองเลขหกกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ หลักสิบหลักบวกหนึ่งคงที่ครับ แปดบวกหนึ่งเป็น เก้า ใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สามครับ ได้เลขดับเก้าและสามครับ เก้าและสาม นะสิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม เลขเก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับแต่เลขสามพบนะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่เลขน้อยอยู่ตรงนี้แต่ว่าถือว่าสูตรเดินได้นะครับ โอเคเก้าและสามนะครับ เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาเราไปดูสิบหกธันวาคมหกสี่นะครับอันนี้สถิติมันเดินยาวๆมาแล้วนะครับ ว่าผมดูต่อเนื่อง นะครับ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสามผมดูต่อครับ เราใช้ในส่วนของ หลักสิบ ล่างครับคือแปด แปด บวกหนึ่งเป็น แปดบวกหนึ่งครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า อ่าปากกาอยู่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สามอ่ะเลขจุดเลขเซตเดิมครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณหลักหน่วยล่างได้เก้าและสาม เก้าและสามเอามาดูครับสามสิบธันวาคม หกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกครับ เลขเก้าเลขสามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ นะครับ ต่อมาสามสิบธันวาคมหกสี่ครับแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกครับสาม บวกหนึ่งคงที่เป็น สามบวกหนึ่งเป็นสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดครับ ระดับสี่และแปดครับ นะครับ สี่และแปดนะ ดับหน่วยล่างสองตัวสุดที่สอง นะครับเข้าตั้งแต่เริ่มดูเริ่มเดินตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกสอง หกสาม สถิติสามสิบสี่งวดครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันแก่เพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของท่านเองนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนการศึกหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ